สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นการอ่านดวงการงานการเงินนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือน สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ รวมไปถึงโชคลาภและการทำบุญเสริมดวงให้กับชาวราศีตุลลัคนาราศีตุลประจำเดือนธันวาคม 2568 นะคะ ชาวตุลนะคะ ชาวราศีตุลหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายนนะคะ EP นี้เป็นการอ่านดวงแบบโดยรวม ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างค่ะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสบางสถานการณ์อาจจะเกิดขึ้นแล้วนะคะ อาจจะกำลังเกิดขึ้น หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมค่ะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนะคะ ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ ดูเพื่อเป็นกำลังใจ หรือดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่นะคะ ที่ไม่กำลังจะเปิดและอ่านให้ฟังนี้ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องราวของการเงินและการลงทุนจนกว่าที่จะได้มาดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับชาวราศีตุลลัคนาราศีตุลนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภาพรวมการงานกันก่อนนะคะ ชาวตุลภาพรวมการงานในช่วงเดือนธันวาคม 2568 นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่ว่างงานต้องการหางาน คนที่เป็นพนักงานประจำพนักงานเงินเดือน คนที่ทำธุรกิจมีกิจการเป็นของตัวเองนะคะ มาดูภาพรวมการงานในช่วงสิ้นปีเดือนสุดท้ายของปีแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างมาดูกันค่ะ ไพ่ Hierophant นะคะ ไพ่ The Fool ค่ะ ไพ่ The Star นะคะ และเป็นไพ่ Chariot ค่ะ ชาวราศีตุลลัคนาราศีตุลนะคะ ภาพรวมการงานในช่วงเดือนธันวาคม 2568 นะคะสำหรับใครที่ว่างงานอยู่เนาะ ไม่มองว่ามันมีโอกาสเข้ามาแหละนะคะ แต่ว่ามันจะเป็นโอกาสที่คุณจะต้องเดินทางไกลนะคะ 1 คุณอาจจะกำลังเขาเรียกว่า ออกจากเซฟโซนของตัวเองจากที่ไม่กล้าที่จะไปทำงานต่างจังหวัด ไม่กล้าที่จะไปทำงานต่างประเทศ คุณก็จะมองหาเส้นทางนี้มากยิ่งขึ้น แล้วมันมีโอกาสเข้ามาด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ถ้าหากคุณแบบเขาเรียกว่าพร้อมที่จะรับโอกาสนั้นนะคะ มันจะเป็นอีกหนึ่งจุดเปลี่ยนแปลงที่จะทำให้ตัวคุณเนี่ยก้าวไปข้างหน้านะคะ ส่วนชาวตุลนะคะที่ เป็นพนักงานประจำพนักงานเงินเดือนเนาะไม่ว่าจะรับราชการทำเอกชนนะคะรัฐวิสาหกิจองค์กรหรือบริษัทห้างร้านต่างๆนะคะ ในเดือนนี้ ไม่มองว่า ตัวคุณเองค่อนข้างจะบริหารจัดการนะคะ เวลากับงานได้ดีนะคะถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีนะคะในการเคลียร์สะสางงานในช่วงสิ้นปีนะคะแล้วก็มันมีโอกาสมากๆนะคะที่คุณเองนะคะจะได้แบบเขาเรียกว่ามีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะโปรเจกต์ต่างๆที่เคยทำมาก็จะสำเร็จได้ในช่วงสิ้นปีนะคะส่วนชาวตุลที่เป็นเจ้าของกิจการทำธุรกิจนะคะไม่ว่าจะทำออฟไลน์ ทำออนไลน์หรือจะทำธุรกิจเล็กหรือใหญ่นะคะในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะคะปีเดือนสุดท้ายของปีแล้วนะคะตัวคุณเองปิดเขาเรียกว่าปิดไตรมาสสุดท้ายของปีได้ดีนะคะธุรกิจของคุณนะคะมีความก้าวหน้ามีชื่อเสียงนะคะรวมไปถึงคุณอาจจะกำลังวางแผนที่จะขยับขยายนะคะขยายสาขาขยายองค์กรบริษัทเพิ่มเติมนะคะไปต่างชาติหรือเจาะกลุ่มตลาดใหม่ในช่วงปีหน้าก็คือมีการวางแผนเพิ่มเติมที่ดีนะคะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าภาพรวมการเงินของชาวราศีตุลลัคนาราศีตุลในช่วงเดือนธันวาคม 2568 เป็นอย่างไรถ้าหากว่ามีโชคลาภนะคะก็จะขึ้นมาในส่วนของภาพรวม การเงินด้วยเลยค่ะ ไพ่ ควีนถือดาบนะคะ ไพ่เด็กถือถ้วยค่ะ <coughs> 10 ดาบ <coughs> และเป็นไพ่ควีนถือเหรียญนะคะชาวราศีตุลลัคนาราศีตุลภาพรวมการเงินในช่วงเดือนธันวาคม 2568 ชาวตุลบางคนอาจจะกำลังวางแผนที่จะปิดหนี้ก็ได้นะ ปิดหนี้นะคะ เงินที่เก็บมาตลอดทั้งปีนะคะแล้วก็คุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากที่จะหอบหนี้ก้อนนี้ไปปีหน้าแล้ว ไหนๆก็สิ้นปีละปิดให้หมดเลยนะคะแล้วเราค่อยไปเริ่มเก็บเริ่ม นับหนึ่งใหม่ในปีหน้าก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่เหนือสิ่งอื่นใดก่อนที่จะปิดหนี้อะค่ะไม่ว่าจะเป็นหนี้รถหนี้บ้านหนี้บัตรเครดิตหรืออะไรก็แล้วแต่ผ่อนนู่นนี่นั่นนะคะ ตัวคุณต้องมองสภาพคล่องด้วยนะว่าถ้าหากว่าคุณปิดแล้วอะในอนาคตคุณจะใช้ชีวิตได้อย่างไม่ลำบากมากจนเกินไปหรืออัตคัดขัดสนจนกลับมาเป็นหนี้อีกอะไรอย่างเงี้ยคุณก็ต้องดูแนวโน้มด้วยนะคะ ส่วนโชคลาภตามหน้าไพ่เนี่ยไม่มองว่าจะเป็นลาภปากซะมากกว่าจะไม่ใช่โชคลาภแบบ การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะประมาณนี้เนาะ หรือถ้าหากว่าได้มาก็ต้องระมัดระวังที่จะเป็นทุกขลาภด้วยนะคะชาวตุล เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือนเพิ่มเติมค่ะสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นกับชาวราศีตุลลัคนาราศีตุลในช่วงเดือนธันวาคม 2568 เป็นอย่างไรนะคะ ถ้าหากว่าเสียงเบารบกวนเร่งเสียงในช่องทางการฟังของคุณเองนะคะ3ถ้วย <coughs> ไพ่ควีนถือไม้เท้าค่ะ ไพ่ Empress และเป็นไพ่ Wheel of Fortune นะคะ <coughs> ชาวราศีตุลลัคนาราศีตุล นะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกเพิ่มเติม ในช่วงเดือนธันวาคม1นะคะ ก็คือการกินเลี้ยงเฉลิมฉลองเนาะแล้วเมาแล้วขับอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือการเดินทางที่จะต้องเดินทางไกลเดินทาง ไปนั่นนี่ไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะ บวกกับการเฉลิมฉลองกินเลี้ยงสังสรรค์ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังอุบัติเหตุนะคะ แล้วก็ระมัดระวังสุขภาพด้วยนะคะ แฮงเอาท์ต่างๆเนาะ แล้วก็เรื่องออฟฟิศซินโดรมคอบ่าไหล่หลังเอวนะคะ ชาวตุลนะคะ ระมัดระวัง รวมไปถึง นะคะ ระมัดระวังในเรื่องราวของความคิดความเครียด ความวิตกกังวลต่างๆ กับปัญหาที่ยังค้างคาอยู่ นะคะ สภาพจิตใจนะคะ คือภายนอกคุณอาจจะแสดงออกมาว่าโอเค สบายดี แต่ภายในจิตใจมันมีเรื่องขุ่นมัวอยู่ อันนี้คุณก็ต้อง หัดที่จะเคลียร์พลังงานลบนะคะ ด้วยตัวของคุณเอง มันมีวิธีเยอะแยะมากมายในช่อง YouTube นะคะ ใน TikTok ในอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ช่องแดง ช่องดำนะคะ ก็ ลองเสิร์ชหาดู หรืออาจจะ ปรึกษาจิตแพทย์ก็ได้นะคะ เป็นเรื่องปกติเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าสิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำในเรื่องราวของการทำบุญเสริมดวงนะคะ ให้กับชาวราศีตุลลัคนาราศีตุลในช่วงเดือนธันวาคม 2568 เพื่อที่จะเสริมกำลังใจในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะไพ่แนะนำการทำบุญเสริมดวงค่ะ ไพ่สี่ถ้วยนะคะ ไพ่ อัศวินถือดาบค่ะ ไพ่ Judgment และเป็นไพ่ Magician นะคะ ชาวราศีตุลลัคนาราศีตุลนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำในเรื่องราวของการทำบุญเสริมดวงนะคะ ในช่วงเดือนธันวาคม 2568 นะหนึ่งเลย การทำบุญเกี่ยวกับสุขภาพนะคะ การถวายถังสังฆทานยานะคะ การทำบุญเกี่ยวกับยานะคะ อุปกรณ์การแพทย์ โรงพยาบาลนะคะ ได้หมดเลยนะคะ 2 ทำบุญเกี่ยวกับน้ำและแสงสว่างนะคะ 3 นะคะ ทำบุญเกี่ยวกับ การบริจาคโลงศพ ผ้าห่อศพ นะคะ หรือมูลนิธิที่เขาช่วยเหลือคนฉุกเฉินนะคะ อุบัติเหตุอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถทำได้นะคะ หรือใครที่สุขภาพร่างกายแข็งแรง การบริจาคโลหิต ก็จะเป็นอีกหนึ่งการทำบุญใหญ่เช่นเดียวกันนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ เพื่อที่จะเสริมดวงเสริมกำลังใจในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดู ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กันมาโดยตลอดนะคะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถ แอด Line ID เข้ามาสอบถามรายละเอียดค่ะ หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมา สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ